สวัสดีนะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SArAsᴛʀᴏ TAROT นะคะ วิ่งวิ่งเอาพลังงานบวกมาให้ทุกคนเช่นเคยเนาะก็วันนี้เป็นคลิปแรกที่ไข่ประเดิม อาจเป็นพลังงานของ Energy ที่เป็นไพ่ Random แล้วก็เป็นไพ่หัวข้อประจำของเราที่ไข่จะทำในทุกๆเดือนให้คือเป็น Energy ของการส่องพลังงาน Do you miss me เป็น Energy ของพลังงานของข้อความ หรือว่ามีลักษณะของแนวโน้มหรือความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยถึงใครหรือมีใครคิดถึงกันหรือมีความรู้สึกยังไงอะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะเป็น คลิปประจำสำหรับใครที่ตามมาก็จะเห็นว่าไข่จะลงพลังงานแบบนี้เป็นประจำให้ทุกเดือน ทีนี้ energy ก็จะเป็นเหมือน vibration ใหม่ๆ ตรงนี้ก็จะเป็น สถานที่ใหม่ เพราะอย่างที่หลายๆคนน่าจะทราบสำหรับคนที่ติดตามคลิปก่อนหน้านี้เมื่อ 3-4 อาทิตย์ที่แล้วก็คือไข่อยู่ในช่วงที่ย้ายรัฐย้ายเมืองแล้วก็ย้ายบ้านนะคะ เพราะว่าอาชีพของสามีของไข่สามีไข่เป็น Marine นะคะ US Marine ก็คือจะต้องย้ายในทุกแบบ 3 ปี 4 ปี เราอยู่ที่วอชิงตันดีซีเวอร์จิเนีย เมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้ว 4 ปีไข่มาอยู่อเมริกา 4 ปีละ ก็ ตอนนี้มาอยู่ที่รัฐเอลนอยเป็นเอลนอยที่หลายๆคนอาจจะแบบมันคือที่ไหนอะไรเงี้ยเอลนอยถ้าไข่พูดว่ามันจะมีที่หนึ่งที่เป็นที่ฮิตมากๆที่คนไทยหลายคนรู้จักก็คือชิคาโกนั่นเองนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้แบบว่าอยู่ใกล้ขนาดนั้นของชิคาโก มันจะเป็นเหมือนเอลนอยที่อยู่ขอบที่ไปติดหรือใกล้กับอีกรัฐหนึ่งที่เป็นรัฐบ้านเกิดของสามีไข่คือรัฐมิสซูรี แล้วก็มันก็จะมีย่านที่แบบว่าหลายๆคนรู้จักก็คือแบบเซนต์หลุยส์ เซนต์หลุยส์นี่จะเป็นหมายให้กับว่าเมืองหลวงหรือที่หลักของมิสซูรีนั่นเองอะไรอย่างเงี้ยสำหรับอิลลินอยก็คือจะเป็นชิคาโกอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็น feel แบบนั้น เนาะก็ นั่นแหละก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่ได้อัดคลิปแบบนี้มาแบบมาเป็นเดือนแล้วอะไรอย่างงี้เนาะก็หลายๆคนที่รอคลิปขอบคุณมากๆที่เข้าใจนะเพราะว่าหลายๆคนน่ะถ้าติดตามไข่มาจะรู้ว่าแบบ ชีวิตไข่ค่อนข้างจะยุ่งมากๆโดยเฉพาะแบบว่าในช่วงที่ชีวิตมันมีแบบมันมีกิจกรรมหรือมันมีอีเวนต์ในชีวิตที่แบบว่าต้องทำนู่นนี่นั่นต้องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทางย้ายประเทศมาไม่ว่าจะเป็นในช่วงก่อนหน้านู้นจัดงานแต่งงานหรือว่าในช่วงที่ผ่านมาตรงนี้ คลอดเอเดนคลอดเอมม่าลูกชายลูกสาวแล้วก็ไหนจะย้ายที่ย้ายบ้านคือเยอะแยะไปหมดเลยนะคะก็เลยทำให้บางทีหาเวลายากก็สำหรับหลายคนที่เข้าใจต้องขอบคุณมากๆเลยใครที่เป็นผู้ติดตามใหม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะก็ไข่ ต้อนรับ welcome ทุกๆคนมากๆสำหรับใครที่เป็นผู้ติดตามใหม่ๆ ก็อยากจะประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมเลย ตรงนี้ไข่ดูไพ่ใน YouTube ไข่มาลงคลิปให้อยู่เรื่อยๆ แต่ว่าสำหรับใครที่แบบเฮ้ยอยากจะดูไพ่ส่วนตัวอะไรเงี้ย ไข่มีดูดวงส่วนตัวด้วยก็คือทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ ตามรายละเอียดที่มีให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นไลน์ของไข่เป็นไลน์ส่วนตัว แล้วก็ไลน์เอาไว้รับจองคิวเท่านั้นเนาะ ก็ สามารถมา add ไลน์จองคิวดูดวงกับไข่ได้นะคะ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์วันนี้เป็นวันที่ไข่ประเดิม มันเป็นวันที่ 12 เดือน 12 ของที่นี่ของอเมริกา ทีนี้ไข่จะทำโปรที่เอาโปรเก่าที่ไข่เคยทำอ่ะมาเปิดให้ มาเป็นโปร 199 ก็คือ เป็นโปรที่ถูกมากๆ ถามไพ่ได้ถึง 3 ข้อเลย แล้วก็จองคิว สมมติจองคิววันนี้ได้คิวได้คำตอบ ได้พลังงานไพ่วันถัดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นแหละสำหรับใครที่ อยากมาจองอ่ะ รีบมาจองเพราะว่าไข่รับจำนวนจำกัดต่อวันนะ แล้วก็โปรเนี้ยไข่ก็จะแบบรับแค่ประมาณช่วงแบบนี้ไปจนถึงสิ้นปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นแหละ รีบมาจองกันเนาะ แล้วส่วนโปรหลักอื่นๆ โปรหลักราคาอื่นๆ แล้วก็โปร2ราคาอื่นก็คือ เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ปรับขึ้นราคาเลยนะ แล้วก็รวมถึง wallpaper เสริมดวงด้วย ไข่ทำ wallpaper ออกแบบ wallpaper เสริมดวงมงคลให้กับหลายๆท่านด้วย มีคนมาสั่งจองอยู่เรื่อยๆตลอดเลยก็คือ สามารถมาสั่งจองได้ราคาถูกมาก ที่สำคัญไข่ใช้ไพ่แถมของแถมให้เยอะมากด้วยนะคะ ทีนี้มาดูพลังงานกันหน่อยซิว่า energy นี้ do you miss me คลิปนี้เป็นไพ่ของใครนะคะ ก็ นี่คือบรรยากาศใหม่ๆของบ้านใหม่ที่นี่เป็นอะไรที่แบบน่ารักมาก คือชอบอากาศ เพราะว่าอากาศที่นี่จะหนาวกว่าวอชิงตันดีซีหนาวกว่าเวอร์จิเนียมาก ชอบทีนี้มาดูกันหน่อยสิพลังงานเป็นไงฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้ไข่ด้วยนะ <laughs> แล้วก็ ขอทุกคนรักษาสุขภาพขอดูพลังงานหน่อยสิว่ามีใครคิดถึงพวกคุณหรือไม่นะคะมีพลังงานมีใครคิดถึงพวกคุณหรือไม่ energy มีคนพยายามคิดบวก มากๆสำหรับคู่ที่มีความที่แบบว่ามีคนคิดถึงกันอะไรเงี้ยพยายามเหมือนแค่แบบมีความหวังพยายามที่จะเหมือนคิดบวก โดยเฉพาะอะไรมันมีอีกเช่นเดียวกันที่มีพลังงานแบบนี้นะคะก็คือมันจะมีอยู่เสมอแหละ ไพ่มี made effort separation มีพลังงานมี children ด้วยมีรักต่างวัยในคลิปนี้ด้วยสำหรับคนที่คิดถึงกัน แล้วก็เป็นพวกคนที่คิดถึงกันที่เหมือนแบบว่าบางทีในบางกรณีมีพวกคู่ที่เป็นประเด็นนะจ๊ะแบบว่าคู่ที่มีพันธะบางอย่างอย่างเช่นคู่ที่เคยมีบุตรมีลูกกันมาหรือว่าคู่ที่มีแบบ บุตรร่วมกันแล้วเหมือนมี กรณีหรือมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็รวมถึงเป็นพลังงานโดยปกติทั่วไปเลยสำหรับคู่ที่เป็นพวกแบบว่าคนที่คิดถึงกันที่เป็นพวกอดีตอะ อดีตของใครที่เหมือนถึงว่า เป็นคนคุยอดีตได้ด้วยหรือเป็นสามีภรรยาอดีตได้ด้วยหรือบางทีเป็นรักเก่าๆหรือเป็นคนที่เคยแบบผ่านกันมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรไพ่เนี่ยเวลาที่มันมีพลังงานแบบนี้ขึ้นมันชัดมากๆสำหรับคนที่คิดถึงกัน separation คือคนที่มีช่วงเวลา time apart เกิดขึ้นก็คือคุณกับใครบางคนถูกจับแยกกันในชีวิต อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นั่นแหละ มันเลยมีไพ่ที่มีพลังงานแบบพยายามแบบ positive พยายามแบบ thinking หรือคิดไปในทางที่บวกๆถึงกันให้มากๆสำหรับคนที่คิดถึงกันอะไรอย่างเงี้ย เนาะ ในดูหน่อยสิไพ่ในวันนี้อยากจะบอกอะไรบ้าง Do you miss me ในวันนี้มีใครคิดถึงพวกคุณ สวัสดีทักทายทุกท่านนะคะ เออ หาเวลามาอัดคลิปให้อยู่ตอนนี้เอมม่างีบอยู่ เป็นงีบเป็น morning nap เป็นงีบตอนเช้า เอเดนจะกลับมาบ้านหลังจากไปโรงเรียน เอเดนไปโรงเรียนแต่เช้าเลย แล้วก็กลับมาถึงที่บ้านเนี่ยประมาณ 11โมงครึ่งหรือ 11โมง40อะไรเงี้ย ก็ต้องรีบอัดคลิปก่อน แล้วเดี๋ยวดูซิว่าวันนี้จะอัดเพิ่มอีกหรือไม่ นะคะ มาดูกันหน่อยซิว่า Do you miss me ในวันนี้มีคนคิดถึงพวกคุณหรือไม่ ใครคิดถึงพวกคุณคะ มีคนคิดถึงพวกคุณหรือไม่ Do you miss me ในวันนี้เนาะ สวัสดีทักทายทุกท่านนะคะ มีคนคิดถึงพวกคุณเนี่ยไพ่ในกองไพ่ดูดิ มีแปดถ้วยด้วย ก็คือแปดถ้วยก็เหมือนคล้ายๆกับไพ่ separation หรือไพ่ที่แบบ walk away separation เป็น feel แบบว่า คนที่ต้องหันหลังจากกันไป คนที่เนี่ยมีพลังงานสองดาบ มีHanged Man แปดดาบ ว้าวว้าว คนที่คิดถึงกันในคลิปนี้เป็นพวกแบบว่า มีช่วงเวลาแบบ50-50มีช่วงเวลาแบบสับสน มีช่วงเวลาเหมือนแบบในเรื่องของความรักบางทีบางคนมีความสับสนได้ หรือบางทีบางคนเหมือนแบบว่า ตันอะมืดแปดด้านสองดาบแปดดาบขึ้นในกองไพ่มากับ Hanged Man มากับแปดถ้วยด้วยคือ มืดแปดด้าน มันตันมันแบบ ไม่รู้จะทำไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางคนเป็นจังหวะที่ไม่สามารถทำอะไรได้ บางคนมีเหมือนคล้ายๆกับความรู้สึกที่เหมือนแบบว่า มันตื้อ มีแน่นอนพลังงาน energy ในวันนี้มีคนคิดถึง มีคนคิดถึงแล้วก็บอกตรงว่า คนที่มีพลังคิดถึงกันในคลิปนี้เป็น energy ที่เหมือนแบบว่า อยากจะ make the effort ในความสัมพันธ์ ในอนาคต เพราะไพ่ในวันนี้มี energy make the effort เจ็ดไม้เท้ากับไพ่ make the effort ในคลิปนี้เหมือนแบบว่า รักที่ต้องแบบใช้แรงใช้การกระทำแล้วก็ใช้ความพยายามลงไป เพื่อสามารถที่จะเหมือนแบบโอเค เหมือน make it happen หรือว่าทำให้ทุกอย่างมันเป็นไปได้อะไรเงี้ย อันนี้พลังงานนี้แบบเป็นคนที่คิดถึงกันแบบที่ว่าไข่เอียงเน้นไปในพลังงานพวก energy walking away หรือ separation หรือว่าแยกจากเลิกลาอะไรแบบนี้มากๆเลยนะ คนที่รอคอยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึงพวกที่คิดถึงกันในวันนี้เป็น energy แบบว่าเหมือนเป็น feel แบบ รอให้อีกฝ่ายหนึ่งอะสามารถที่จะเคลียร์บางอย่างในชีวิต หรือ fight บางอย่างในชีวิตแล้วแบบว่า กลับมาหากันแบบว่าในจังหวะที่มันโอเคได้จริง ๆ หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งพร้อม แล้วก็เป็นไพ่ที่มีพลังงานที่เหมือนเป็น feel แบบ ใครบางคนอยากจะเหมือน ใครใช้คำว่าเหมือน work on ใน partnership ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไพ่มันมี energy เหรียญแบบนี้ด้วย แล้วก็รวมถึงเขาเรียกว่าใครบางคนที่คิดถึงกันเนี่ย มีพวกคนในลักษณะแบบนี้ด้วยนะ เป็น feel แบบว่าเหมือนชีวิตต้องสู้กับอะไรบางอย่างที่เป็นในเรื่องของงานหรือเงิน เหมือนชีวิตต้องเหมือนแบบว่ามีบางอย่างที่ต้อง fight กับในเรื่องเหล่านั้น แล้วบางทีเหมือนแบบว่ามันทำให้บางคนเหมือนแบบชีวิตเนี่ยมันเหมือนหมดแรงกับในเรื่องของความรัก หรือไม่มีแรงที่จะสู้ หรือไม่มีแรงที่จะมา concentrate มาใส่ใจมาให้ความสำคัญกับในเรื่องของความรักหรือความรู้สึกหรืออะไรนู่นนี่นั่นเพราะบางทีมันมีเรื่องอื่นในชีวิตที่เหมือนแบบว่า มันมากินพลังงานหรือว่ามันมาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ มันมาดึงทุกอย่างไปกับสิ่งเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วบางทีมันอ่อนแรงได้กับเรื่องของความรักนะคะตรงนี้มี energy ในพลังงานที่ energy เหมือนแบบว่ามีไม้เท้าที่มันเป็นไม้เท้าแบบมี passion สำหรับใครที่คิดถึงกันในคลิปนี้มันจะเป็น feel แบบว่า คนที่อยากจะสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกันได้มากๆ แบบที่ว่าอย่างบางคนน่ะ รอให้ใครบางคน action บางคนรอให้ใครบางคน reach out ก็คือหมายแบบว่าพยายามที่จะเข้ามาถึงอ่ะ หรือเข้ามาติดต่อ หรือว่าสามารถที่จะเหมือนแบบเฮ้ย ถ้ามีในเรื่องของการเหมือนแบบ contact หรือติดต่อสื่อสารหรือว่า communication หรือเป็นในเรื่องของโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นการโทรการข้อความการแชทการอะไรก็ว่าไปไม่นั่น มันเป็นเหมือน feel แบบว่า คนที่รอพลังงานเหล่านี้ให้เกิดขึ้นแบบเร็วๆ ฉันอยากให้ คนคนนี้สามารถที่จะคุยกับฉัน หรือใครคนนี้ที่คิดถึงกันอยากให้กลับมาได้แบบเร็วๆนู่นนี่นั่นนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีแน่นอนแล้วก็พลังงานตรงนี้มี energy ของไพ่ที่ The Empress เป็นไพ่อีกใบหนึ่งที่สวยมากๆ คนที่คิดถึงกันตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นคุณ คุณมีพลังงานเหมือนมีความหวังหรือพลังงานบวกๆบางอย่างที่เหมือนแบบว่า อยากจะมีรักที่ดีหรือมีความปรารถนาดีบางอย่างที่เหมือนอยากจะเขาเรียกว่าอะไรอะดึงสิ่งดีๆเข้ามาให้กับชีวิตของคุณเพราะบางทีใครบางคนจะรู้สึกได้ว่าฉันคู่ควรกับการที่จะมีความสุข อะไรเงี้ยเออและที่สำคัญคือพลังงานแบบนี้ยังหมายถึงใครบางคนมองอีกฝ่ายหนึ่ง ไปในทางที่ดี แล้วก็ไปในทางที่เหมือนแบบ high value มากๆ อยู่ตรงนี้มันคล้ายๆกับว่าเหมือน the one หรือว่าคนที่เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเหมือน wife material หรือว่า husband material หรือว่าเข้าใจความหมายนี้เนาะเหมือนแบบว่า wife material กับ husband material หมายถึงว่าใครบางคนที่รู้สึกว่าคนนี้คือแบบเหมือนคนที่อยากได้คนแบบอุดมคติหรือว่าคนที่แบบฉันต้องการครอบครองคนนี้ ฉันอยากให้คนนี้เป็น the one อะไรเงี้ยเออ มันมีคนที่ มองหรือคิดถึงหรือนึก วิวใครไปในทางแบบในลักษณะแบบนี้ด้วยใน energy ตรงนี้นะ มีแน่นอน ทีนี้ โดยเฉพาะพวกคู่ที่แบบว่า มีพลังงานรักที่ต้อง fight for love หรือว่าต้องสู้เพื่อรัก ต้องมี energy ของพลังงานของลักษณะ separation walk away อะไรเงี้ย มีในคลิปนี้แน่นอนนะคะ แล้วก็รวมถึงสาวโสดหนุ่มโสดหลาย ๆ ท่าน คุณรอพลังงานของการที่มีบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เหมือนแบบว่า เข้ามาเหมือนเข้ามาเพื่อ เสิร์ฟหรือตอบโจทย์หรือว่า เขาเรียกอะไรอะเข้ามาแบบที่ว่าคู่ควรกับคุณจริง ๆ หรือศีลเสมอกับคุณอะไรอย่างเงี้ย สำหรับใครที่เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเลยก็ว่าไปอ่ะไข่ไม่ได้จำกัดเพศแต่ว่าไพ่มันมี The Empress เพราะฉะนั้นส่วนมากเลยอ่ะคนที่มาดูช่องไข่อ่ะแบบ น่าจะประมาณ 70-80% แล้วเป็นผู้หญิงเนาะเพราะฉะนั้นคือไพ่ในจึงนี้ The Empress ต้องการจะสื่อถึงแบบผู้หญิงหลาย ๆ ท่านเลย แล้วก็จริง ๆ จะเป็นเพศชายหรือผู้ชายก็ได้ ไม่ว่าคุณจะอายุในเลเวลไหนก็ตามแต่ คือจะบอกว่าพยายาม รู้คุณค่าของตัวเองว่าแบบฉันเนี่ย คู่ควรกับความสุขและฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดี พยายามบอกกับตัวเองแบบนี้แล้วบอกกับจักรวาลบ่อยๆนะคะพูดบ่อยๆ พูดทุกวัน แล้วก็ในพลังงานเนี้ย อิทธิพลเนี้ยมีพวกแบบรักต่างวัย หรือว่ามีพวกพลังงาน energy ผู้หญิงที่แบบว่าอายุแบบ เขาเรียกอะไรไม่ได้แบบรุ่นรุ่นไม่ได้วัยรุ่นอยู่ใน energy ตรงนี้ด้วย หรือผู้ชายอ่ะมีพลังงานในแบบตรงนี้ที่แบบว่า มีพวกคนที่คิดถึงกันที่แบบว่าใครบางคนที่อายุแบบรุ่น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 อยู่ตรงนี้หน่อยเพราะว่ามีไพ่แบบ Queen ไหนดูหน่อยสิว่าในวันนี้ไพ่ในคลิปวันนี้ พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่มี energy ข้อความอย่างไรนะคะ ในวันนี้ พวกเขาคิดถึงพวกคุณหรือไม่มีพลังงานข้อความอย่างไรในวันนี้บ้างขอดูหน่อยสิพวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ energy พลังงาน เขาเรียกว่า เนี่ยใครมีความรู้สึกเลยว่ามันเป็นเหมือน feel แบบ ใครบางคนที่ มีเหมือนความรู้สึกบางอย่าง ถึงอีกฝ่ายหนึ่งแล้วบางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่า ก้าวข้ามผ่านกับสิ่งบางอย่างในอดีตมาได้ ตรงนี้ I can't let go of the past ใครบางคนยังไม่สามารถลืมอดีตของกันและกันได้สำหรับบางคู่รักตรงนี้ที่เป็นพวกคู่ separation หรือ walk away ค่ะ แน่นอนพลังงานมันชัดมากๆ และด้วยความที่ไพ่ในวันนี้ พลังงานทาโร่ข้างบนเป็นไพ่แบบ yes หมดเลย energy แบบเหรียญแบบนี้3เหรียญ energy พลังงานไพ่ที่เป็นลักษณะของไม้เท้าแบบนี้ที่ขึ้นในวันนี้ The Empress ไพ่พวกนี้เป็นพลังงาน yes หมดเลยที่มีคนคิดถึงกัน มีคนที่ยังเหมือนคล้ายๆกับว่า ยังอยากสู้ หรือยังอยากเหมือนคล้ายๆกับมีความที่ว่า สามารถที่จะ สำเร็จหรือว่าเป็นไปได้กับความสัมพันธ์เหล่านี้อยู่สำหรับคนที่คิดถึงกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ energy ตรงนี้มีใครบางคนรอจังหวะให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่เป็นผู้นำหรือว่า in charge หรือ take charge กับในเรื่องอย่างเช่นว่า ถ้าจะเข้ามานู่นนี่นั่น เธอทักมาก่อน เธอต้องโทรมาหาฉันก่อน เหมือนแค่ก็ว่าเธอต้องเป็นคน take action หรือเริ่มอะไรเงี้ย นู่นนี่นั่นในพลังงานแบบนี้นะคะ มี energy ตรงนี้แล้วก็ไพ่มีอิทธิพลนี้ด้วย I have a lot of sexual thoughts about you เพราะว่าไพ่ของคุณในวันนี้มี energy the Empress นั่นเอง คือ the Empress มันเป็นพลังงานแบบว่า มันเป็นผู้หญิงที่แต่งตัวแบบ queen ดูดีดูสวยมากๆ นั่งอยู่ในบัลลังก์อุดมสมบูรณ์ในเก้าอี้ ซึ่ง มันจะเป็น feel ที่ใครก็ตามแต่ที่มีพลังงานแบบนี้ขึ้นในการถามในเรื่องของความรู้สึก นั่นหมายถึงว่าใครบางคนเนี่ยเหมือนมี passionate ถึงคุณหรือเป็นตัวคุณที่มี passionate ถึงใครบางคนที่พวกคุณคิดถึงอะไรอย่างนี้นู่นนั่น แล้วก็มีลักษณะของ sexual thoughts ก็คือความรู้สึกแบบเสน่หาเออ นั่นแหละ เข้าใจความหมายกันเนาะแบบ sexual thoughts เออ แล้วก็ไพ่ตรงนี้มี energy นี้ด้วย เขาเรียกว่าใครบางคนเนี่ย เหมือนรอจังหวะบางอย่างในชีวิตที่สามารถที่จะ fix fix ก็คือการแก้ไข การปรับปรุง มีคนที่เหมือนแบบว่ายังรอจังหวะของการแก้ไขอะไรบางอย่างในชีวิตอยู่ตรงนี้ หรือรอจังหวะของการแก้ไขในความสัมพันธ์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมีอยู่ในพลังงานนี้แน่นอนในคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่พลังงานคนที่คิดถึงกันอะมีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่เป็น energy พวก walk away separation นั่นเอง นะคะเอาโอเค เรียบร้อยวันนี้ไปก่อนเนาะก็เดี๋ยวเอาคลิปอื่นมาให้อีกฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้ไข่ด้วย แล้วก็ใครต้องการที่จะมาจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือว่าสั่งวอลเปเปอร์เสริมดวงนะคะ ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAILZ เนาะทุกคน วันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคนขอให้มีความสุขมากๆนะคะ โชคดีปังๆ เฮงๆ รวยๆ สมหวังทุกเรื่อง แล้วก็รักษาสุขภาพ หมายถึงสุขภาพจิตด้วย คุณจะต้องมีความสุขภาพจิตที่พยายาม positive thinking เหมือนไพ่นี้ positive thinking เนาะนะคะ about love life about life เกี่ยวกับเรื่องรักเรื่องชีวิตเรื่องอะไรก็ว่าไปอ่ะ positive thinking and faith will bring you romance นะสำคัญมากๆนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ